รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
All New Corolla Cross A New Journey ให้ชีวิตเดินทาง
เพื่อมาตาหนังยางแล้วทำไมอ่ะ
ไอ้จิ๊บ เอาไปเลย สวัสดีครั
สวัสดี
บ ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ Dress My Love ชุดนี้พี่จัดให
My Love ชุดนี้พี่จัดให้
้
รายการนะคะที่จะทำให้เราได้เห็นถึงความรัก แล้วก็ความเอาใจใส่กันของคู่รักนะคะ หรือว่าคู่สามีภรรยาผ่านการแต่งตัวของแต่ละบ้านนั่นเองค่ะ
และสำหรับคู่รักที่จะมาโชว์นะฮะแฟชั่นของบ้านตัวเองในวันนี้นะฮะ
ครับ
เชื่อไหม เห็นเขาเนี่ยมาตั้งแต่เด็กละตอนนั้นอยู่ต่างประเทศก็ได้ดูเขาด้วยนะโอ้ยโอ้ย
อ๋อ โอ้แย่โอ้โอ้แย่เฮ้ย
โอ้ย
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานโอ้ยใช่ก็จะมีคนหนึ่งเป็นนางเอกน่ารักน่ารักไปด้วยอันนั้นเราชอบ
อ้าว
อ่
อ่า
แล้วจะมีอีกคนหนึ่ง
า
อ้วนดำ
ตรงข้ามกับชอบเลย
อ้วนดำอ้วนดำ
ก็คือเราเกลียดเราเกลียดนั่นเองนะฮะเออ
เฮ้ย
นี่คือเกลียดเป็นการส่วนตัว
เกลียดแต่ไม่ตอนนั้นไม่รู้จักไงแต่ตอนนี้
พอรู้จักแล้วก็รักเลย
ก็เกลียดก็เกลียดเข้าไปอีกนะฮะแต่ว่าตอนนี้เขาโตกันแล้วนะพี่
เอาเหรอ
ไปพบกับนะฮะแจ็คแฟนฉันนะฮะและแฟนสาวของเขานะฮะคุณคุณัญญาค่ะ
โอ้โห มาจริงเหรอเนี่ย
และคู่แรกที่จะร่วม Dress My Love ของเราในวันนี้ก็คือ หัวหน้าแก๊งแฟนฉันฝ่ายชายอย่างแจ็คเฉลิมพล ที่วันนี้ควงคู่มากับแฟนสาวสุดน่ารักอย่างคุณคุณัญญา ซึ่งจะพูดเรื่องแฟชั่นและการแต่งตัวแล้ว บ้านนี้เขาจัดจ้านใช้ได้เลยทีเดียว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณสวัสดีค่ะ
How are you?
ต่อยกูไหมล่ะต่อยกูไหมล่ะ
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
แต่งตัวมันจะไปเที่ยวเมืองนอกที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็น
ใจเย็นค่อยๆคุยกันวัน
อย่านะตอนแรกจะใส่กางเกงมาด้วยซ้ำกางเกงตัวหนึ่งดังมากในวงการตอนนี้กางเกงตัวนั้นน่ะ
กางเกงที่เขาบอกว่าหลุยวิกตองปลอมใช่ไหม
ไม่รู้แต่เพื่อนๆมาเม้นบอกว่าวันหนึ่งเราจะฉลาดแขวันหนึ่งเราจะฉลาดแขพูดแค่นี้
กางเกงตัวนี้ดังไปทั่ววงการบันเทิง
ดังมาก
ว่าแขรับต่อมาจากแจ็ค
ใช่ครับพี่เผือก
ยืนยันว่าเป็นของจริงสิครับ
เป็นของจริงเหมือนครับเป็นของจริงเหมือนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็คือของจริงที่ได้มาจากเหมือง
เหมือง
เหมืองจริงเหมืองจริง
ของเวลาแจ็ค
ของจริงจริงเนี่ยนะของจริงจริง
ถามหน่อยซิว่า
ครับพี่เผือก
ไปเจอกันได้ยังไงแล้วต้องถามคุณแหละ
คุณ
ทำไมถึงตัดสินใจเลือกแจ็คเป็นแฟน
อะไรเนี่ยที่อดทนแล้วแบบใช้อะไรอดทนเธอไหว้พระเธอไหว้พระองค์ไหนเธอทำอะไรวันหนึ่งอ่ะเธอทำอะไรชีวิตประจำวันของเธอที่ว่าเฮ้ยฉันจะมีชีวิตอยู่พรุ่งนี้แล้วฉันต้องตื่นมาเจอไอ้นี่
เราต้องเป็นกลางท่องไว้ท่องไว้เราเป็นกลางวันนี้พิธีกร
ไม่เป็น
ไม่ต้อง
ไม่เป็น
คบกันมากี่ปีแล้ว
ห้าค่ะ
ห้าปีแล้วเราเห็นเห็นแจ็คกวนๆอย่างนี้พอได้รู้จักจริงๆเขาเป็นคนไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยมเหี้ยมตอนนี้ไว้หมดเหี้ยมเนี่ยโจอี้กาหน้าไม่ด่ากูด้วย
เดี๋ยว
ผมแต่เขาเป็นลูกค้าเราทำอะไรเขาไม่ได้ผมแต่เขาเป็นลูกค้าเราทำอะไรเขาไม่ได้
อ๋อ เขาเป็นลูกค้า
จริงๆเขาเป็นคนยังไง
คือถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนแบบไม่ตลกอะค่ะเป็นคนซีเรียสเครียดกับชีวิตคือใจบางใจน้อยขี้น้อยใจ
เราได้เจอหัวหน้าแก๊งแฟนฉันฝ่ายชายแล้วงานนี้ถ้าไม่มีหัวหน้าแก๊งฝ่ายหญิงที่เขาทะเลาะกันเรื่องหนังยงหนังยางต้องมาเคลียร์กันในรายการอ่ะขอต้อนรับโฟกัสจีรกุลและเจมส์กิจเกษม
และอีกคู่หนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยกับหัวหน้าแก๊งฝ่ายหญิงอย่างโฟกัสจีรกุลที่วันนี้มาพร้อมกับแฟนหนุ่มสุดกวนอย่างเจมส์กิจเกษมซึ่งคู่นี้เรื่องแฟชั่นเนี่ยต้องยกให้ฝ่ายชายเลยค่ะ
วุ่นวายใช่ไหมสวัสดีครับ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 
โฟกัส
ไงพอเขามาพูดเพราะแล้วมึงเฮียอะไรวะ
ทำไมจะทำไมล่ะกูพูดแต่เขาเคยไม่เคยทำอะไรให้กู
ฮัลโหลเออมารับเลยมารับเลยพี่มารับเลย
ใจเย็น
อารมณ์มันร้อนแล้วไงมันเป็นพิธีกรไม่ได้
มันน่ะพี่เผือกก็ต้องห้าม
อารมณ์มันร้อนแล้ว
คู่นี้เขาเปิดตัวออกมาเนี่ย
ไม่ก็เป็นอะไรก็บอกให้โฟกัสเจมส์โอ้ยแต่งตัวมาคู่กันน่ารักเลยอ่ะ
อ้าวถามคู่เจมส์กับโฟกัสดีกว่าครับตอนนั้นที่มีข่าวเปิดตัวฮือฮาไปทั้งวงการ
ใช่
แต่สิ่งที่เรายังไม่รู้ก็คือใครจีบใครก่อน
โอ้
เออจริงๆแล้วเนี่ยพี่เจมส์เขาจะบอกว่าหนูจีบก่อนแต่จริงๆคือหนูแค่อ่อยหนูแค่อ่อยค่ะ
การอ่อยไม่นับว่าจีบ
ไม่นับว่าจีบเพราะเราแค่หย่อนเบ็ดไปเฉย
ครับผมเอางี้ถามเลยดีกว่าว่าตอนนี้มีคุยถึงเรื่องอนาคตไว้หรือยังเห็นเข้ากันได้ดีขนาดนี้
มันมีคุยเรื่อยๆแต่มันอยู่ที่ เอาง่ายคือรอความพร้อมมากกว่ามันก็ต้องมีความพร้อมหลายๆเรื่องด้วยถ้าสมมติจะแต่งสักทีนึงมันก็ต้องแบบเออต้องมีตังค์นะต้องมีบ้านอะไรไว้ก่อนนะเผื่อว่าถ้ามีลูกขึ้นมามันจะอะไรยังไงอะไรเงี้ย
กูถามมึงมึงกดดันไหมมันต้องสู้มันต้องสู้แต่มันสู้ไหมบางทีหน้าตาอย่างเดียวกลิ่นก็ต้องปรับปรุงกลิ่นก็ต้องปรับปรุง
แหมดีเลยถามง่าย
ๆแจ๊แจ๊
มึงก็ชมเลยอ้าวได้เห็นเส้นทางเรื่องของความรักแล้วก็เลเวลทางแฟชั่นของทั้งสองบ้านแล้วนะครับก่อนที่เราจะไปดูภารกิจวันนี้เรามีเกมวัดใจมาให้เล่นกันก่อนเลยเป็นมินิเกมที่จะวัดกันว่าทั้งคู่นะครับเขารู้ใจกันมากแค่ไหนไปเลยครับ อ้าวเกมในวันนี้คืออะไรล่ะแข
ง่ายๆมากเลยค่ะเกมมีชื่อว่าไข่แห่งความทรงจำ
มินิเกมในวันนี้มีชื่อว่าไข่แห่งความทรงจำกติกาง่ายๆเลยเพียงแค่จับไข่ในโหลขึ้นมาหนึ่งใบภายในไข่นั้นจะมีคำถามเพื่อย้อนความทรงจำซึ่งแต่ละคู่จะต้องตอบทุกคำถามว่าแล้วเราก็มาเริ่มจากคู่ของคุณแจ็คและน้องคุณก่อนเลยค่ะ
คำถามของคู่แจ็คนะครับ คำถามนี้เหตุผลที่ทำให้คุณทั้งคู่ตัดสินใจคบกันในฐานะแฟน
ถามคุณดีกว่า
ค่ะ
ทำไมเลือกแจ็ค
คือคุณอ่ะเจอผู้ชายที่
พูดเลยพูดเลย
คือเจอแบบมันไม่ใช่สไตล์แบบแจ็คเลยคือพูดง่ายว่าตอนนั้นคือเขาเป็นของแปลกของแปลกมาก
คือมันสักหมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เดี๋ยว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 
สัตว์กันน้องหมา
เป็นผู้ชาย
อ๋อรักสัตว์อะไรเงี้ยรักหมา
ใช่
คือตอนแรกอ่ะตอนนั้นแม่คุณยังยังป่วยอยู่ชีวิตตอนนั้นมันก็เครียดมากใช่ไหมคะแล้วเราก็เจอผู้ชายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตอะเยอะแต่ว่าไม่มีใครที่แบบเหมือนจะให้ความสำคัญกับแม่ เท่ากับแจ็ค เริ่มซึ้งแล้วเนอะ
ใช่
อย่างสมมุติเราเราคบกับผู้ชายคนอื่นเนี่ยเวลาเราจะไปทานข้าวหรือจะไปเดทเนี่ยก็คือออกไปด้วยกันสองคนไปทานอะไรเงี้ยแต่ของแจ็คเขาเลือกที่จะมามาหาแม่เรา คือแม่เราแบบป่วยติดเตียงอะไรเงี้ยคือเขาเลือกที่จะมาทานข้าวที่บ้านแทนที่จะแบบ แทนที่จะออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยคือคือชีวิตไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันสองคนตอนที่แบบแม่ยังอยู่นะคะก็คือแล้วแม่แม่คุณอ่ะ เขาก็แบบ เห็นคนป่วยอะเนาะพอเวลามีคนไปทำให้เขาขำอะไรเงี้ยเขาก็ยิ้มเขาอะไรเราคือเรารู้สึกดีเรารู้สึกว่า เออเนี่ยแหละคือ อายุนะตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากมองหาใครที่แบบเหมือนเราคบเป็นวันเราอยากเราอยากมีแบบดูครอบครัวอ่าใช่ถ้าเกิดเขารักแม่เราแปลว่าเขาน่าจะเป็นคนที่รักครอบครัวอะไรเงี้ย
คู่แรกผ่านไป
อ่ะโฟกัสล้วงไข่ในโหลเจมเลย
อ่ะมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวพี่เปิดให้สำหรับคำถามของคู่ของเจมและโฟกัสนะครับ ให้บอกสิ่งที่ไม่ชอบ
อุ้ย
แต่แฟนก็ยังจะทำอยู่
หนักอันนี้หนัก
ทำไมคำถามบ้านนี้ปั่นจังวะ
อันนี้หนักเลย
ไอ้บ้านนู้นมุ้งมิงมุ้งมิง
เริ่มที่
โฟกัสก่อนเลย
โฟกัสก่อนโฟกัสดูคิดจริง
เรื่องที่ไม่ชอบแต่ยังทำอยู่
ยังทำอยู่
น่าจะเป็น ความกวนมังคะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เรื่องจริง
มันเป็นเขากวนเราขนาดไหน
โหพี่เผือกถ้าคิดว่าคนคนหนึ่งมันจะกวนได้ขนาดนั้นอะคือแบบเป็นคนที่ไม่รู้จักหยุดจักหย่อนอะ
หรอ
ไม่จะบอกว่าพี่เจมเป็นคนที่แบบว่าเวลานั่งเถียงกันเรื่องแค่แบบว่าเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาถ้าคนนี้หยุดอะอันนี้จะไม่หยุดเว้ย
เอาหรอต้องชนะ
ทำไมหยุดแล้วหยุดนี่คือแบบหาวิธีเถียงไม่ได้แล้วแพ้แล้วดิใช่
จริงๆโฟกัสมันก็มันก็พอกันอะพอกันเรื่องนี้
คือไม่ได้อะ
มันก็ไม่ได้ยอมไอ้เถียงเนี่ยกว่าผมจะ
พูดดีๆดิพูดดีๆดิ
เฮ้ยมีดึง
ทำร้ายร่างกายอะ
เฮ้ยมีดึง
คาหนังคาเขาคือเวลาผมอะแบบว่าเออโฟกัสดูทางให้หน่อยนางก็จะดูทาง
ดู
ดูแต่พอถึงหน้าหรือถึงตรงที่ควรจะบอกอะไม่บอกแล้วพอเลี้ยวไปปุ๊บผมก็จะแบบเนี่ยเห็นไหมเธอมันทำให้การเดินทางเราเพิ่มเวลาอีกกันเท่าไหร่คนเราทำงานเวลาเป็นเงินมันทอง
ในในนั้นก็พูดอยู่ว่าเลี้ยวขวา
เขาถามพี่พูดทำไม
คือแอปก็บอกอยู่แล้วว่าเลี้ยวขวา
บอกว่าเลี้ยว
แล้วแต่โฟกัสก็เลยบอกว่างั้นหนูก็ไม่ต้องพูด
อ้าวก็แอปมันพูดละเลี้ยวขวาอีกสามร้อยเมตร
แต่ เจมบอกว่าให้โฟกัสเป็น navigator ต้องพูด
เอาจริงๆนะระวังวันหนึ่งนะเรื่องเดินทางเนี่ยซีรีจะพูดนะ
ว่า
พวกมึงเป็นอะไรกันกูเวียนหัวไปหมดแล้ว
สิริรู้อ่ะสิริรู้
สิริรู้
ตาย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 แล้วคุณผู้ชมนี่ขนาดยังไม่ได้เข้าสู่ภารกิจนะยังปวดและวุ่นวายขนาดนี้สงสารพิธีกรของเราจริงๆเอาเป็นว่าเราไปพักตั้งสติกันสักครู่ช่วงหน้ามาชมภารกิจสนุกสนุกแบบนี้กัน
เดี๋ยวนี่คืออันนี้ฮาแน่บูดาเปสต์
เพราะพี่อยากจะ modify นิดนึง
เอาเหรอทำอะไร
ชีวิตที่โดนกักตัวมานานแสนนานกำลังจะถูกปลดปล่อยร่วมเฉลิมฉลองอิสรภาพแห่งความสุขกับเหล่า Drag Queen ชื่อดังของเมืองไทยผ่านโปรแกรม Zoom ใน Drag Done Unlock ไลฟ์พร้อมกันทั่วโลก ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ จองบัตรได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทิคเก็ตเมลอน ดอท คอม